เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ วันนี้มากับคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนนะครับถามกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่เนี่ยถามเยอะสุด เพราะว่า ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับเขาจะ มีตู้นะที่ยังเป็นแทโออยู่นะครับและจะได้คายมา1ตัวเนาะจากในเรื่องของโค้ชแจกนะครับฉะนั้นเนี่ย คายนะครับมีคายแล้วยังต้องมีแทโอไหมหรือว่า คายเนี่ยนะครับทำ C เท่าไหร่ดี และต้องมีแทโอไหมแทโอทำ C เท่าไหร่ดีนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาสรุปพร้อม กับนะครับพูดถึงในเรื่องของคายและแทโอในที่เป็นฉบับสาย ฟรีและสายเติมน้อยนะครับว่าต้องมีเท่าไหร่บ้าง ซึ่งผู้เล่นเก่าเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับไป ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับ ซึ่งเกมเปิดมาประมาณ1เดือนแล้วนะครับ แทโอมาตอนแรกทุกคนก็น่าจะต้องมีเนาะใครที่เล่นช่วงนั้นนะครับแทโอแนะนำนะครับว่า ขั้นต่ำ C2 จะเก่งมากนะครับอันนี้คือย้ำทุกคลิปย้ำทุกอันนะครับว่าแทโอขั้นต่ำต้อง C2 ถ้าถามว่าคุณไป C อื่นเพิ่มได้ไหมก็ได้นะแต่ว่าสำหรับผมมองว่า C2 ค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะหรือสายเติมน้อยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม นอกจากคุณจะดวงดีอ่ะคุณถึงจะแบบว่าเปิดทำ แทโอแบบว่า ออกค่อนข้างเยอะนะครับอย่างน้องที่ทำงานผมเนี่ยเติมไปแค่200บาทนะครับแทโอ C6 โอ้โหเพื่อนๆเปิดแบบว่าเปิดไม่ต้องถึง100โลอ่ะเดี๋ยวก็ออกอีกแล้วเนี่ยพอเราเปิดออกตู้แทโอช่วงนั้นอ่ะมันก็รีถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นช่วงเนี้ยนะครับแล้วไม่มีตู้แทโอเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งนะครับแทโอ C2 มันเก่งยังไงพี่นะฮะแทโอ C2 มันจะมีในเรื่องของ passive ที่เมื่อตายนะครับ เมื่อตายไปแล้วเนี่ยเขาจะ reset นะฮะ reset skill หมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยไทโอเมื่อใช้ skill 2 skill ไปแล้วนะครับพอตายปุ๊บเกิดมาใหม่ก็จะมี skill ที่พร้อมใช้งานใหม่นะฉะนั้นเนี่ย เลยเป็นตัวที่ยังค่อนข้างเก่งแล้วก็ยังสามารถเอาไปลงนะครับ content ต่างๆได้ โดย skill 1เนี่ย skill ล่างนะจะสร้างความเสียหายนะครับ 170% 1 ครั้งเนาะแล้วก็ปรับใช้ cri 30 ก็คือ2 skill เลยนะครับอันนี้85อันนี้70นะฮะ เนี่ยอันนี้ตี2ครั้งเนาะนะครับ2ครั้งก็เท่าไหร่85กับ85ก็ประมาณ170ป่ะ170นะครับก็เท่ากันแหละ <laughs> เท่ากันนั่นแหละนะฮะ นะครับฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นตัวที่ทำ stat ค่อนข้างง่ายในช่วงแรกเนาะเพราะว่ามันมี cri ไม่30เราแค่ทำ cri 70หรืออาจจะทำขาดก็ได้นะครับเนาะ อุปกรณ์แนะนำก็จะเป็นเซต บัวนะเซตนักฆ่าเนี่ยครับที่เป็นเซต cri นะครับ พลังโจมตี2อัน critical อันหนึ่งแล้วก็ความเสียหาย cri อันหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นะครับในส่วนของพี่คายนะแกมาใหม่ๆเลยนะครับเป็นตัวที่แบบว่าเอ๊ะมันจะเก่งเหรอ C0 C0 บอกว่าเก่งนะครับ C0 สามารถ พาคุณฟาร์มนะครับในด่านที่มันเป็น ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆแค่วันเดียวพี่คายสามารถพาคุณดันด่านไปได้ไกลมากๆนะครับและ จุดฟาร์มเนาะของพี่คายนะครับอยู่ที่ฝันร้าย 1-1 ได้สบายเลยครับ 1-1 ได้นะครับโดยที่เป็นตัวเปล่าๆ C0 นี่แหละเนาะแล้วก็ยังจะเป็นในส่วนของ 6-1 นะครับ ในส่วนของ 1-1 เนี่ยเราจะได้ประดับ4ดาวเนาะแต่ถ้าเกิดขยับมา 6-1 เนี่ยเราจะได้ประดับที่มันเป็น5ดาวขึ้นด้วยนะสำหรับการฟาร์มและสุดท้ายปลายทางครับ ดันที่ผมฟาร์มอยู่นะตอนนี้ก็คือ12นะฮะ 12-1 เนาะเพราะว่ามันจะเริ่ม drop ประดับ6ดาวนะครับแต่ทีเนี้ยแต่ต้องบอกว่าพี่คาย C0 เนี่ย ถ้าจะมา12นะครับของคุณต้องแน่นแต่ถ้าของคุณไม่แน่นคุณอาจจะต้องทำ C เพิ่มขึ้น และปัจจัยของพี่คายนะครับมันจะมี passive ตรงที่ว่าต้องมีธาตุไฟ3ตัวนะฮะถ้าเกิดว่าคุณ C0 แล้วคุณไปฟาร์มเนี่ยคุณไม่ได้คัดเด็กธาตุไฟไปลงฟาร์มคุณอาจจะเรียกว่าลื่นได้เพราะว่าชั้น12เนี่ยจะโดนนะฮะไอตัวกิกี้ถือจอบมาตีนะแล้วก็ตายเนาะ นะครับ C4 เก่งมากเพิ่ม crit 18นะครับทำให้เราทำของได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ในส่วนของ ถ้าส่วนตัวผมมองนะถ้ามีงบประมาณนะครับไปทำพี่คาย C4 มันจะทำของได้ง่ายขึ้นและใช้ได้ยาวๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณนะครับมีงบเยอะกว่านั้นอีกนะแบบว่าผมขอลงทุนแล้วกันตู้นี้ก็ไป C6 เลยนะครับ C6 มันจะแรงขึ้นตรงตีทะลุป้องกันนะครับอันนี้เป็น stat ของพี่คายผมนะ ณตอนนี้นะครับพี่คาย เขามีในเรื่องของ passive เพิ่ม cri 27นะครับเนี่ยเพิ่ม27มาให้ นะครับก็เท่ากับว่าเราต้องทำ cri ทั้งหมด73นะครับ73ของผมใส่แหวนเข้าไปนะแหวนอีก6ก็พอดีนะครับแล้วก็ cri damage 222เนาะอันนี้คือ C2 เท่ากันนะครับ C2 เท่ากันแต่ว่ารู้สึกว่าพี่คาย damage จะแรงกว่าเนาะนะครับผมอาจจะต้องไปลด cri ตรงนี้แล้วเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ stat นะครับทีนี้นะครับแล้วพี่คายเนี่ยเอาไปลงอะไรได้บ้างพี่คายตอนนี้นะครับณ meta ปัจจุบันนะครับเราไปส่อง ที่1กันที่1ใช้พี่คายครับนี่ในการเล่นเนาะอันนี้ยัดไปเยอะแล้วนะครับอันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ8นะนี่ครับ ก็ยังมีคายคนนี้ไม่ใช้แทโอแล้วนะครับก็เป็น กายภาพล้วนๆเลย ก็จะมีวูอันนี้พายไหมเนี่ยใช่ไหม แล้วก็คังงูระเนาะนะฮะแล้วก็มีโค้ยืนหลังนะครับนี่แล้วก็มีนะครับตอนนี้แทโอเนี่ยเรียกว่าถ้าอันดับ rank บนๆเนี่ยแทบจะหลุดจาก meta ไปเลยนะครับเห็นไหมไม่มีใครค่อยใช้คายแล้วครับอันนี้ก็จะใช้เป็นจูรินะครับไปแปะห้ามเกิดก่อนแล้วก็พี่คายตีให้ตายแค่นั้นเองนะฮะ เพราะว่าแทโอเนี่ยมันแพ้ พี่คายด้วยนะพี่คาย skill ล่างมาเนี่ยนะครับโอ้โหบอยคิวนี่แทบหมดแล้วนะโดนตีต่อมาเกิดแล้วถ้าเกิดใครที่เล่น combo จูรินะครับก็เรียบร้อยนะฮะอันดับหนึ่งเนาะพี่คายมายึด arena เรียบร้อยถ้าเกิดว่าคุณจะ meta arena นะครับหรืออาจจะแบบว่าไม่ได้เน้นมากขอแค่แบบพี่ ผมขอแค่ติดเนี่ย top 5,000 ได้ไหมนะครับเพื่อที่จะได้ ของรางวัลที่เป็นในส่วนของ 8,400 นะครับมันจะตัดพรุ่งนี้ 7 โมงเนาะแล้วก็ arena เนี่ยตัดประมาณตี 3นะครับ อันนี้ผมจบอยู่แล้วแต่ว่าทีมที่ผมใช้นะครับมันก็จะมีทีมที่ผมยัง สลับกับไทโอหรือไปยืนไทโอ2อยู่บ้างเนาะประมาณนี้นะครับเพราะว่า ถ้าไม่ยืนทีมนี้มีอีกทีมหนึ่ง ที่สามารถมาแทนได้ก็คือจูริผมจะเอาจูริมาแล้วก็อัด speed ขึ้นไปแต่ว่าเงินผมไม่พอทำของแล้วผมไปทำคลิปฟาร์มไฮด้าไปนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยใช้ทีมนี้ไปก่อน นะซึ่งใครมายืนหลังแล้วก็แทนไทโอได้เลยนะครับ arena เนาะ meta มันเปลี่ยน arena เนี่ย เดี๋ยวคิดว่าอีกประมาณ2อาทิตย์ meta ก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเน้นช่วงนี้ arena ก็ไปพี่คายก่อนได้เลย ต่อมานะครับในเรื่องของตีปราสาทนะตีปราสาทเนี่ยจะมีวันที่ เราสามารถนะครับเอาพี่คลายเนี่ยไปเล่นได้นั่นก็คือปราสาทเมื่อวานนี่ฮะพี่คลายนี่พี่คลาย C6 นะครับ พี่คลาย C6 และก็ไม่ได้ใช้ทากะนะครับพี่คลายซัดไป 1.4 ล้านนะ อันนี้คือกิวผมนะ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถไปดูเห็นไหมอันนี้ยังเป็นคลายแล้วก็ทากะนะครับอันนี้ก็5ล้านกว่าอันนี้คือแบบ top เซิร์ฟของเซิร์ฟผมเนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของมังกรโบราณใช่ไหมมังกรโบราณนี่น่าจะเป็นเจฟเนาะเจฟนะครับน้องผมก็นี่ฮะ C4 ครับผมนะตีไป1ล้านนะครับถามว่าทำไมเราต้อง boost คะแนนให้มันได้1ล้านใช่ไหมนะครับนี่เราจะมีแต้มส่วนตัวอยู่ถ้าคุณนะครับ ตีประมาณเนี่ย คะแนนส่วนตัว 850,000 1ล้านได้เนี่ยคุณจะได้แต้มตรงนี้ไปถึง30นะครับเอาไปซื้อของได้นะค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็คนที่อยู่ที่1นะครับก็ แต่เขาไม่ได้ใช้ทากะ เขาใช้ทากะเขาไม่ได้ใช้พี่คายฉะนั้นเนี่ยพี่คายตีปราสาทได้นะครับวันที่เป็นเจฟ และเป็นสไปซ์เนาะนะฮะก็เรียกว่านะครับพี่คาย2ที่แล้วนะ ยังไม่นับฟาร์มนะนับ arena กับ ปราสาทนะครับอันที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการฟาร์มที่ผมพูดไปต้นคลิป สามารถแบก1-1ฝันร้ายได้6-1ได้นะครับและก็ถ้าให้ดีเนี่ยนะครับของแน่นๆเนี่ย C0 ก็ยังฟาร์ม 12-1 ได้เนาะนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็ให้อัพเป็น C2 นะครับและ ให้ดีเนี่ยสามารถอัพเป็น C ในเรื่องของ C เท่าไหร่นะ C4 เนาะเนี่ยผมฟาร์มให้ดูนะอันนี้คายนะค่อนข้างแรงนะครับคายเนี่ยจบเร็วมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่แบบเฮ้ยพี่ผมไม่ได้ กดบี้แบบว่าเยอะๆเนี่ยนะครับผมไม่ต้องทำคายไปฟาร์มเร็วก็ได้คาย C0 C2 ก็ฟาร์มได้แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้ม นี่ฮะและอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีนั่นก็คือแทโอนะเพราะว่าแทโอเนี่ย มันเป็นตัวที่สามารถพาคุณไปฟาร์มได้เรียกว่าชัวร์เลยนะอันนี้ให้ดูเนาะนะครับ C2 นะแต่ว่าแทโอต้อง C2 นะครับเป็นตัวที่แบบฟาร์มฝันร้ายได้ชัวร์มาก นั่นก็คือแทโอเราจะ4 skill ครับและนะฮะต่อให้คุณ โดนนะครับกิกี้ตีขนาดไหนเนี่ยคุณก็ยังแบบยืนฟาร์มได้ชิวๆมันอาจจะช้านิดนึงนะ อันนี้ผมใส่แหวนไปด้วยนะใส่แหวนตายเกิดไปนะครับอ่ะเห็นไหมพอตายเกิดมานะครับมันมี skill แบบมัน reset skill แล้วก็ตีธรรมดาไปตี skill อีก2ทีแต่ถ้าเกิดของใครที่แรงกว่าผมที่ใส่เป็นเซตไฮด้าครับมันจะตี skill นี้อีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าจะเอาแทโอไว้ฟาร์มนะครับแนะนำว่า แทโอไม่ต้องใส่แหวนนะครับตายเกิดแทโอใส่แหวนฟาร์มไปเลยแล้วก็ทำ speed น้อยๆเนาะนะครับเอาให้มันฟาร์มบนฟาร์มล่างแล้วเกิดมาทีนึงสามารถปาดตายได้เลยอะไรประมาณเนี้ยมันจะเร็วกว่า1นาทีนะครับเวลาเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณ46เนาะนะครับสำหรับใครที่จะใช้แทโอคู่คายฟาร์มซึ่งผมมองว่ามันชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากทำแทโอคุณอยากจะไปทำยอนฮีถามว่ายอนฮีฟาร์มได้ไหมนะครับยอนฮีจะต้องเป็น C2 ขึ้นไปนะครับและ skill ต้องอัพเต็มนะฮะถึงจะฟาร์มได้ของผมยังฟาร์มไม่ได้เนื่องจากว่าผมทำ critical ไม่ถึงนะครับ220กว่าผมหาของอยู่นะอันนี้ยังฟาร์มในส่วนของ 12-1 ไม่ได้นะครับถ้า ของที่มันยังไม่แน่นเราอาจจะต้องอัพ C ไปเป็น C4 มันจะได้อัตราคีขึ้นมาและยอนฮีเป็นตัวที่ต้องทำคีร้อย ฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยแทโอนะครับ มันจึงฟาร์มง่ายกว่านะ C2 นะครับ ส่วนพี่คายนะครับ C2 หรือ C0 ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีงบนะครับคุณเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย คุณไปเอาแทโอให้มัน C2 นะครับอนาคตเนี่ยคือมันยังได้ใช้นะแทโอยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่แบบ around the world เหมือนพี่คายนะครับอ่ะอันนี้คือพี่คาย C0 ก็ฟาร์มได้ C2 ขึ้นมาก็ดีขึ้นนะครับและ C4 ก็ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำคาย C6 นะครับคุณจะสามารถเอาไปลงในส่วนของ ดันเลดนะครับที่เป็นมังกรชั้น10ได้ด้วยนะกรณีที่แบบว่าคุณไม่มีเซอินนะครับหรือเซอินคุณเนี่ยยัง C0 นะยัง C1 skill ไม่ได้อัพนะครับพี่คาย C6 สามารถฟาร์มได้ดีกว่าในส่วนของชั้น10แต่ถ้าเกิดขยับขึ้นไปเป็น11 12 13แล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า เซอินยังไงก็ดีกว่าพี่คายนะครับเนาะสำหรับคนที่แบบนี่อันนี้ก็พี่อันนี้เซอินผมนะยังไม่ได้อัพ skill ถ้าอัพนี่บอกเลยว่าโหดนะครับฟันมังกรได้หมดนะฮะ สรุปนะครับถ้า C2 เนี่ยฟาร์มมังกรชั้น10พอได้แต่ถ้า C6 จะเก่งเลยนะสำหรับพี่คายนะครับก็เลยเป็นตัวหนึ่งซึ่งสามารถน่าลงทุนนะครับในตอนนี้ที่ทำ C2 C4 แล้วก็ C6 นะสำหรับพี่คายนะครับส่วนตัวผมคงทำแค่ C2 นะเพราะว่า ผมก็หมดกับพี่คายไปเยอะเหมือนกันทุกคนนี่ผมจะให้ดูความเสียหายในเรื่องของพี่คายผมนะ นี่ครับพี่คายอันนี้เป็นตู้ธรรมดาอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะฮะ อันนี้คือหน้านี้ได้2ครั้งอันนี้คือ2ครั้งแล้วอันนี้2ครั้งก็2ครั้งแล้วอันนี้2ครั้งก็2ครั้งแล้วนะฮะแล้วเหลือ10วันนะครับซึ่ง จะได้แพ็คนี้ที่อยู่ในส่วนของ70ใบนะครับ70ใบ70ใบและผมเปิดพี่อันนี้คือขนาดพี่คายเขาแจกมาให้ตัวหนึ่งนะซึ่งณตอนนี้นะครับพี่คาย C2 ผมเนี่ยเท่ากับว่าผมเปิดได้2ตัวจากการ200โลตรงเนี้ยนะฮะ คุณคิดดูดิและถ้าเกิดผมจะได้อีกตัวผมก็ต้อง200โลซึ่ง โอ้โหหมดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่รีบทำคายไว้สัก C2 ก็ได้เนาะนะครับหรือว่า มีแทโอสัก C1 อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับคุณก็เปิดหาพี่คายไปเลยและ ไปเอาตัวที่ไม่ได้ใช้งานนะครับตัวที่ไม่ได้ใช้งานอย่างเช่นตัวแบบใครที่ไม่ได้เน้นคอนเทนต์แบบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเจฟกับสไปซ์เนี่ยมันใช้น้อยนะครับจากการที่ผมลองเล่นเจฟ C1 มาแล้วนะครับเจฟ3ตัวนี้ผมก็อาจจะไปแลกเนาะ เพื่อนๆสามารถนะครับมาที่ห้องตรงนี้แล้วก็กดรวมได้นะครับนี่ นะฮะตัวตำนานนะครับพี่คายจะยังไม่เข้านะเราสามารถเอามาแลกไทโอได้ครับผมและทำไทโอ C2 ส่วนคูปองหรือว่าเพชรที่เหลือเนี่ยนะฮะเราก็จะได้ไปเปิดพี่คายทำ C2 ยัน C2 C4 แล้วก็ C6 ใน เรื่องต่อๆไปเนาะนะครับนะ ก็สรุปนะครับสั้นๆการใช้งานแทโอ ฟาร์มได้ชัวร์นะครับไม่ลื่นนะ ไม่ว่าจะเป็น 1-1 นะฮะ 6-1 และก็ 12-1 สามารถใช้แทโอฟาร์มได้แค่ C2 นะครับ ส่วนพี่คายนะอาจจะมีลื่นบ้างแต่พี่คายฟาร์มเร็วนะถ้าเกิดว่าเด็กที่ไปลงตี้นะครับไม่ใช่ธาตุไฟ รวมกันไม่ได้3ตัวเนี่ยเพราะว่าเขาจะมี passive ตรงนี้อยู่นะที่คุ้มกันนะครับ แต่คอนเทนต์อื่นๆ สามารถ เอาไปลงมังกรได้ถ้าคุณไม่มีเซอินในชั้น10นะครับสามารถอีกที่หนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือ ไถด่านนะครับไถด่านนี่พี่คายกับไทโอพี่คายดีกว่านะครับและหอคอยใครที่ติดหอคอยอยู่ครับใครที่ยังไม่จบชั้น200เดี๋ยวไปหอคอยก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า มันง่ายดีนะหอคอยใครที่ยังไม่จบชั้น200นะครับใครที่เล่นติดประมาณ190นะฮะตั้งแต่190ลงไปเนี่ย190 180นะครับแล้วก็170นะครับเนี่ยคุณสามารถไปใช้พี่คายนะครับแบกคุณขึ้นไปได้จริงนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะโดยชั้นประมาณ200ไปแล้วเนี่ย อาจจะเริ่มเล่นลำบากนะครับใครที่เป็นกายภาพเนาะ นี่ฮะอย่าง201ใช่ไหม ก็จะเป็นทีมกายภาพนะครับก็ preset ก็จะประมาณ นี้นะฮะ แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนบิกิตเพราะบิกิตมันไม่เหมาะกับการลงด่านเนาะนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอย่างเช่น ลูดี้ที่แจกมานะครับมันก็จะช่วยให้ทีมเราถึกขึ้นนะครับใส่ลูดี้ใส่ แทโอตัวฮิลแล้วก็ตัว boost อีกตัวหนึ่งหรือจะเป็นตัว CC สถานะก็ได้ครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือพายมา boost damage แล้วก็มีเผาไหม้เนาะนะครับหรือจะเป็นไอรีนก็ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีไอรีนนะครับไอรีนเดลโลนเอามาช็อตเอามาใบ้ได้ครับผมในหอเนาะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็คือทีมที่เราจะใช้ไต่กันนะครับ ส่วนฟาร์มด่านนะครับ ผมก็ยังใช้คู่กันอยู่ในเรื่องของการไถด่านแต่ด่านเนี่ยผมของไม่แน่นผมเริ่มไม่ไหวแล้วเพื่อนๆผมมาที่ ตอนนี้ผมอยู่13นะครับ 13-21 แล้วนะครับฝันร้าย 13-21 ทีมมันก็จะประมาณนี้นะที่ผมฟาร์มแล้วก็อาจจะต้องแก้ไปเรื่อยฮะอาจจะต้องเนี่ยมีเลือดไหลไอ้ด่านฝันร้ายครับมันจะต้องเล่นไปแก้ทางไปนะครับ อย่างมีลีโออย่างเงี้ยเราก็ต้องมีแก้วไม่ใช่มันคนละลีโอนะ <laughs> อันนี้มุกนะเราก็จะต้องใส่คารอนไปการเลือดไหลเนาะนะครับส่วนบ้านแรกเนี่ยมันมียูชินมีอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็ต้องใส่ตัวไปการสถานะเนาะก็จะประมาณนี้นะครับมันช่วยทำให้คุณไต่ด่านได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับพี่คาย อ่ะ สรุปสั้นๆไทโอขอ C2 นะครับและที่เหลือเนี่ยงบเหลือเท่าไหร่ก็ไปลงพี่คายให้หมดนะครับผมประมาณนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับยังไม่หมดอีกนะยังมีอีกนะฮะสำหรับใครที่รอตัว meta ใหม่ประมาณต้นเดือนหน้าผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นลิงหรือเปล่าหรือจะเป็นลิปโป้หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่เคยมีใน Seven Knights มาก่อนก็อาจจะเป็นไปได้หรือนะครับ ในส่วนของ costume นะฮะ costume Legend อันนี้นะครับเงาจันทร์แห่งการลงทัณฑ์นะครับ มีเปลี่ยนรีเมคโมเดลใหม่เปลี่ยนในส่วนของ แอนิเมชันนะครับแล้วก็การออก skill ใหม่เนาะนะฮะ ก็เรียกว่า สวยมากนะครับคุ้มมากอันนี้จะอยู่ที่ถ้าใครดวงสวยแบบผมคิดว่าน่าจะต้องเตรียม ruby ไว้ 33,000 ruby นะครับสำหรับไทโอร่างนี้เนาะนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับก็ลองบริหารจัด ในเรื่องของ อะไรล่ะ ruby ในเรื่องของกาชานะฮะตั๋วกาชาให้พอนะครับเพราะว่าในแต่ละคนก็ดวงไม่เหมือนกันอย่างผมเนี่ยผมเอาแค่ C2 เพราะว่าดวงกาชาผมเกลือเกลือเกลือทุกเกมนะฮะ ถ้าไม่มีการันตีผมก็คงไม่ได้พี่คายมา C2 นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะขอทุกท่านดวงดีนะครับแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม Seven Knights Re:BIRTH วันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม